สนับสนุนโดย Being
ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะกับช่วงสิงสีสัน
สิงสีสันค่ะ
ช่วงนี้แหละค่ะสีสันแรกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอพูดถึงเราแบบว่าคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันนิดนึงหน่อยดีกว่านะคะนั่นก็คือเหล่าบรรดาหนุ่มๆที่ชื่นชอบในเรื่องของฟุตบอลค่ะ
อือหือ อ่า
กับ เรียกว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะของการฟอร์มทีม Sing All Star 2016 ค่ะ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีคุณต๊อดปิติภิรมย์ภักดีนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารหนุ่มไฟแรงของค่ายสิงห์นี้แหละค่ะนอกจากจะเป็นผู้บริหารแล้วก็กลับมาเป็นทีมของสิงห์ออลสตาร์นะคะก็ยังดำรงตำแหน่งในส่วนของผู้จัดการทีมอีกด้วยค่ะ อย่างที่บอกไปว่างานนี้เนี่ยเป็นเรื่องของหนุ่มๆที่ชอบแบบการเตะบอลใช่ไหมแล้วก็มีอุดมการณ์เดียวกันนะคะงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่ามีเหล่าทั้งซุปเปอร์สตาร์มีดารา
อืม อ่าฮะ อ่า
มีนักกีฬา แล้วก็บุคคลในวงการต่างๆ ที่มีอุดมการณ์เดียวกัน พร้อมใจกันมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ โดยงานนี้ค่ะนำทีมโดยมีใครบ้าง เอ่ยชื่อต้องรู้จัก มีคุณเต๋าสมชายนะ
อา
มีแก้วพง่ษ์ประยูรค่ะ มีสมจิตจงจอหอ
ค่ะ
มีโจ้สืบศักดิ์นะคะ มีหนุ่มสอนราม มอสปฏิภาณ
มากันหมด
จอห์นบาโว ปั้นจั่นปรมะค่ะ เต๋าเศรษฐพงศ์แล้วก็ยังมีดาราชื่อดังรุ่นใหม่ๆ อีกมากมายนะคะ รวมแล้วประมาณ 40 คน
เยอะมาก
เยอะมาก
ตายตาย
อุดมการณ์เดียวกันนั่นคือชอบฟุตบอลนะคะ เขาบอกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นฟุตบอลการกุศลนะจ๊ะเพื่อที่จะนำรายได้นะคะ
อือหือ
ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและจำเป็นค่ะ โดยมีความตั้งใจในการทำกิจกรรมฟุตบอลไปทั่วประเทศนะคะ เจตนารมณ์ก็คือต้องการเป็นผู้ให้ในวันที่มีทุกอย่างแล้ว
อืม
ได้รับอิ่มจนเต็มแล้วก็กลายเป็นผู้ให้นะคะสำห่
ดีนะ ใช
รับ กิจกรรมครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการเปิดตัวทีมสิงห์ออลสตาร์นะคะเป็นครั้งแรกค่ะ เขาจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
อือหือ
เป็นฟุตบอลนัดพิเศษนะคะเป็นเรื่องของการกุศลอย่างที่บอกไปนะคะ เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนพิทักษ์เกียรติวิทยาอำเภอเวียงป่าเป้านะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วก็คือโรงเรียนนี้นะคะประสบอัคคีภัยเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
อืม
กิจกรรมนี้ก็จะจัดขึ้นแต่ว่าไม่ได้มีแค่การเตะฟุตบอลอย่างเดียวนะคะเขายังมีฟุตบอลเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆนักกีฬาฟุตบอลในพื้นที่เนี่ยนะคะ ที่สนใจร่วมฝึกฝนเทคนิคในการเล่นฟุตบอลให้ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ
อ่าก็เป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่แบบว่าไหนๆก็มีอะไรที่ชอบเหมือนกันเอาสิ่งที่ชอบมาทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม
ใช่ รวมตัวกันเป็นการกุศล
ถูกต้องเลย
นะคิดว่าน่าจะจำหน่ายบัตรเป็นการกุศลด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อือหือมาที่อีกหนึ่งสีสันนะคะเป็นเรื่องราวของคุณตาวัย 80 ปีค่ะที่เขาเนี่ยนึกสนุก
ทำไม หรอ
อยากจะเขาเรียกว่าอะไรสร้างเกมล่าสมบัติเมืองไทยเราไม่ค่อยฮิตเนาะการแบบว่าพวกเกมล่าสมบัติว่า
ขอพูดนิดนึง เอ๊ะวัดของหลวงตาบัวหรืออะไรได้ข่าวไหมส้มที่เหมือนแบบปู่ย่าตายายเนี่ยคือคนสมัยก่อนไม่รู้จะเก็บเงินไว้ที่ไหนก็ซ่อนยัดไว้ใต้เตียงบ้างในโซฟาบ้าง
อันไหนอ่ะ อ่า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  อ่าอ่าอ่า
วันเดย์อีลูกหลานก็บอกว่าเก่าแล้วเอาไปบริจาควัดเขาก็ไป
อ่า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 
renovate เพื่อจะเอามาขายปรากฏเจอเงินอยู่ในนั้นเจอทอง
อ๋อใช่อยู่แบบเหมือนอยู่ในเตียง
โอ้
อยู่ในไม้
คุณตาของคุณเหมือนเคสแบบนี้หรือเปล่า
เป็นล้าน ประมาณนั้นเลยแต่คุณตาคนนี้เนี่ยเขาทำการเก็บสะสมนะคะทองคำตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี
เหรอไหน
58 จนถึงเมษาปี 59 และนำไปฝังไว้อยู่หลังบ้านตามจุดต่างๆของบ้าน
อืม เปรี้ยว
ใช่แล้วทำเป็นเกมล่าสมบัติให้กับลูกหลานแล้วทองคำไม่ใช่แค่บาท2บาทนะจ๊ะเธอ
เหรอ จ้า
รู้ไหมราคาเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย
เท่าไหร่
850,000 ปอนด์ตีเป็นเงินไทยประมาณ 43 ล้านบาท
เฮ้ย
เยอะมาก
คุณตา
คุณตาคะ รับหลานอีกคนไหมคะ
grandfather ของดิฉันนี่หายไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเยอะมาก
คือแล้วเขาก็คือเขามีลูกหลานเนี่ย10คือเขาเรียกว่ายังไงอ่ะเขาเอาไปซ่อนเนี่ย18 แห่ง
เออ
ทำไอ้ใบล่าสมบัติเนี่ย18 ชุด
ลายแทงใช่ไหม
ใช่ลายแทงสมบัติอ่ะ18 ชุดเพื่อให้ลูกหลานเนี่ยมาหา เขาก็บอกว่าจุดเริ่มต้นของการคิดเกมนี้ขึ้นมา
แล้ว
คือเขาอะรู้สึกว่าตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเรามันไม่ค่อยดี บ้านเขาไม่ค่อยดี
เออเออเออ
ก็คือเครื่องใช้เอ่ยแบบว่าค่ากินค่าอยู่มันแพงขึ้น 17% เลยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะทิ้งอะไรไว้ให้ลูกหลาน
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้อยากจะแบบตายไปแล้วก็อ้าวยกให้
เอออยากให้มันมีแบบ
เขาอยากจะให้แบบว่ามีกิมมิกนิดนึง
เออ คุณตาคนนี้ก็เปรี้ยวเหมือนกันนะแล้วยังไงต่อคุณ
เปรี้ยวมากเขาบอกว่าและอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยคิดเกมนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เพราะว่าในปี 2530 ผ่านไปแบบหลายปีแล้วเนี่ยเขาเคยเจอวิกฤตเงินทุกอย่างแบบสูญหายไปในวันที่เรียกว่า Black Monday มันเหมือนเป็นแบบช่วงวิกฤตของเขาในตอนนั้นที่อยู่ๆเงินก็หายเขาเลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากเก็บเงินไว้ในธนาคาร
อืมอืมอืม เออเออเออจุดบอดอืม
เพราะว่าจู่ๆเศรษฐกิจตกต่ำแล้วอยู่ๆเงินในธนาคารมันไม่ใช่ของเราแล้วมันก็เป็นไปได้เขาก็เลยเอามาฝังไว้ตามจุดต่างๆ
ใช่ใช่ใช่เออ
แล้วก็เอาลายแทงทั้งหมดเนี่ยฝากไว้กับทนายเหมือนคือเป็นพินัยกรรมวันไหนที่เขาจากไปแล้วค่อยมาเล่นกัน
อ้าว
แต่สิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งตรงที่
คือ
มันเป็นข่าวออกมาแล้วเนี่ยคิดว่าหลังบ้านคุณปู่คุณตาไม่น่าจะปลอดภัยแล้วนะจุดนี้นะ
ใช่ค่ะดึกๆดื่นๆก็อาจจะมีแบบถ้าเป็นไทยบ้านเราก็แบบมีจอบมีเสียมนะก็ไปขุดจ้ะ
<laughs> ตอนดึกๆนะไม่มีไฟ
48 ล้านเหรอ
43 ล้าน
43อู้
แต่เราว่า 43 ล้านเขาก็น่าจะมีแบบกล้องวงจรปิดจ้างยามจ้างอะไรอยู่แหละ
เออตาคนนี้ไม่ธรรมดาว่ะ
แต่น่าแปลกใจตรงที่เขาบอกเขาเพิ่งเก็บทองเมื่อปีที่แล้วเองนะเริ่มต้นเก็บ
ปีเดียว โดยประมาณ
ใช่
ทำอาชีพอะไรเนี่ย
สุดยอดมากเลยนะ
โอ้โห
อยากจะเป็นหลานเหลือเกิน
ฟังแล้วเครียดแบบนี้ไปดูเรื่องลดน้ำหนักหน่อยดีกว่าเกี่ยวไหมไม่รู้
<laughs> ไม่เกี่ยวแต่สาวๆหลายคนอาจจะเครียดเรื่องนี้อยู่
ใช่ค่ะหมายจะพาไปดูวิธีการลดน้ำหนักของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่อ้วนมากๆเขาบอกว่านอกจากคุมอาหารและออกกำลังกายแล้วเขาใช้อีกหนึ่งวิธีในการตัดไขมันที่ทางน้องของเขาออกไป
ค่ะ ยังไง
มาฟังกันดีกว่าเรื่องราวคนนี้นะคะเป็นเคสค่ะโอ้โหเป็นไงล่ะนางช่างแตกต่างนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยนะคะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะชาวอเมริกันนะคะ
อู้นี่ไงรูปมาแล้ว
มีชื่อว่าลินเซ่ฮูเวอร์ค่ะเป็นสาวมะกันวัย23 ปี
23 เอง
ใช่ 23 ลูกหนึ่งแล้วนั่นก็สามีนางนะคะเขาบอกว่าเธอเนี่ยนะทุ่มเงินหลักแสนเพื่อเฉือนหน้าท้องน้ำหนักกว่า4 กิโลออกไปจากเรือนร่างค่ะเขาบอกว่าเธออ้วนไปได้ยังไงเธอก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเธอเนี่ยนะเป็นคนที่ ชอบทานฟาสต์ฟู้ดและน้ำอัดลมมากมากถึงขนาดไหน
อ่าเป็น เหมือนนิสัยของคนแบบคนอเมริกันส่วนใหญ่นะ
เออใช่ ซึ่งมันอร่อยนะ
ใช่
คะเขาบอกเลยนะคะว่าเขาดื่มน้ำอัดลมวันละ3 ลิตร เป็นไงล่ะคุณ
โอ้โหเห็นรูปนี้แล้วช็อกเลยค่ะ
นะเขาอ้วนเพราะดื่มน้ำอัดลม3 ลิตรวันหนึ่งแล้วก็กินฟาสต์ฟู้ดวันละ3มื้อแคลอรี่ที่เข้าร่างกายเข้าไปเนี่ยวันหนึ่งประมาณ
อือหือ
4,000 กิโลแคลอรี่ผู้หญิงเราต้องเท่าไหร่นะ
เยอะมาก ผู้หญิงเราประมาณ1,500คือพอแล้วผู้ชายประมาณ2,000ใช่ไหม
1,500 เออ ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
นะคะเขาบอกว่าเธอก็กินโดยที่เธอไม่สะทกสะท้านใดๆเลย น้ำหนักเธอพุ่งขึ้นนะคะไปที่ 323 ปอนด์หรือประมาณ 146.5 กิโล
โห
เป็นไงล่ะเขาบอกว่า
ดูรูป
วันหนึ่งเนี่ยเธออายุ 21 พอ วันที่เธอครบรอบ 21 ปี
ค่ะ
เธอก็นั่งเครื่องบินกลับไปเยี่ยมบ้านของเธอที่ลาสเวกัสนะคะเขาบอกว่าปรากฏว่าเธอเนี่ยคาดเข็มขัดไม่ได้บนขึ้นเครื่อง
อือหือ อ๋อ
จริงๆถ้า100กว่านี้ต้องตั้งเบียดคนข้างๆเหมือนกันนะ
นะจริงๆน่าจะเป็นแบบยกไอ้นี่อ่ะยกไอ้ตัวพักแขนแล้วซื้อสองที่
เออ ใช่ <laughs> เออมันเป็นเรื่องจริงจริงเหมือนดูหนังไงเออเออพูดถูก
มันน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นปะ เออ เพราะว่าแต่ดูรูปอันนี้ดิอันนี้คือโหดมากเลยอ่ะเหมือน feel ว่าเขาน่าจะลดน้ำหนักแล้วพอลดแล้วไอ้หน้าท้องมันย้อย
โหด ลด มันย้วยใช่เขาบอกว่าเธอลดโหดมากค่ะคุณผู้ชมแรงบันดาลใจก็คือเธอรัดเข็มขัดไม่ได้เนี่ยเธอคุมอาหารแล้วก็ควบคุมมากขึ้นนะคะโดยให้ตัวเองกินแค่วันละ700กิโลแคลอรี่เธอทำแบบนี้เลยทุกวัน
อันนี้ก็น้อยไป อันนี้ก็น้อยไปอันตราย
หักดิบ เออเออ
เนี่ยแหละมันเป็นเพราะเหตุนี้มันเลยทำให้หน้าท้องย้วยเพราะมันล่งเร็วเกินไป
อืม ใช เออทีนี้มันก็ต้องมีเรื่องของแตกลงแตกลายใช่ไหมแต่เขาไม่ได้พูดถึงเขาบอกว่าเธอลดไปได้นะคะใช้เวลาทำแบบนี้เนี่ยได้ปีครึ่งค่ะน้ำหนักจาก
ใช่อืม
146.5 เหลือ 88.9
อืม อ่าเกือบครึ่ง
เออเออลงเยอะเหมือนกันเขาบอกว่านอกจากนี้อย่างที่เห็นหน้าท้องมันไม่หายไปทำยังไงดีล่ะผ่าตัดเลยภาษาง่ายๆเออเขาบอกว่าเธอทุ่มเงิน
เออ เอาออกไป
6,500 ดอลลาร์นะคะหรือราวๆประมาณ 200,000 กว่าบาท
อืม
ผ่าตัดเนื้อที่หน้าท้องที่หนักกว่า 4 กิโลกรัมเนี่ยออกจากร่างกาย และก็ในขณะเดียวกันเนี่ยในผ่าท้องใช่ไหมหั่นนมด้วยเลย
ใช่ ฮะ
จาก A เพิ่มเป็น D
เพิ่มเออมัดใจสามีนิดนึง
เออคำ A ถูกต้องค่ะหน้าอกของเธอก็เลยสะบึมสะบัมขึ้นมานะคะ แล้วก็เธอสามารถที่จะใส่เสื้อผ้าจากหุ่นเนี่ยนะคะ แบบไซส์ใหญ่กลายเป็นไซส์ XS ได้
XS เลยนะ
อย่างที่เธอหวัง
โอ้โห
เท่าคุณได้ไหมคุณเออใช่ไหม
ใช่ประมาณเรา XS โห
หญิงส้มของเรา XS เป็นไงล่ะ
อือหือแต่มันโหดไปนะแล้วว่าจริงๆฝรั่งอะประมาณ
ไซส์เล็ก
M อะก็น่าจะพอดี
เออกำลังแบบอวบอั๋นใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรไง
นะแต่ก็นั่นแหละเขาอาจจะแบบลดเหลือ XS แล้วก็เผื่อจะได้กลับไปกินน้ำอัดลม3 ลิตรเหมือนเดิมหรือเปล่า
เธอก็เน้นแบบหน้าอกสะบึมสะบัมเขาบอกว่าชีวิตเธอเปลี่ยนไปเลยค่ะ
เออ เออก็ดีนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องดีๆแหละที่แบบว่าผู้หญิงเราหันมาดูแลตัวเองเพราะถ้าปล่อย100กว่ากิโลนี้ไม่น่าไหว
จริง โอ้ตัวใหญ่มากแล้วก็มีลูกแล้วไงจริงๆแบบจะเอาตรงๆจะมัดใจสามีจะแบบก็ต้องควรจะนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ควรจะ
นิดหนึ่งนะแล้วไหนจะต้องดูแลลูกมันต้องกระฉับกระเฉง
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาอีกหนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างช็อกและรู้สึกว่าประเทศไทยเราไม่มีแน่ๆ
อืม นั่นคือ
เป็นเรื่องราวของสาวคนหนึ่งค่ะในออสเตรเลียที่เขาเนี่ยกำลังตัดหญ้าใช้เครื่องตัดหญ้าอยู่ใช่ไหมแล้วคราวนี้เนี่ยเกิดอุบิเหตุขึ้นมา
จ้ะ คือ
ใบมีดที่ตัดหญ้าเนี่ยดันไปโดนกบตัวหนึ่งซึ่งคือกบในรูปนี้เลย
อ๋อ
นี่ตัวเบลอเจ้ากบน้อยตัวนี้
ว้าย แล้วยังไงคุณ
โดนหลังเวอร์พอหลังเวอร์แล้วเธอก็รู้สึกแบบไม่ได้คืออยู่ๆก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่าจะปล่อยให้มันตายไม่ได้เห็นว่ามันยังไม่ตายก็เลยนะคะรีบเนี่ยพามันเนี่ยไปปฐมพยาบาลกันที่
แล้ว เออ เออ ค่ะ
โรงพยาบาลนะคะตอนแรกเนี่ยเธอเนี่ยก็พันผ้าพันแผลให้มันตัดสินใจแล้วก็ติดต่อโรงพยาบาลรักษากบโดยเฉพาะที่อยู่เมืองแคนส์นะคะซึ่งอยู่ไกลออกไปกว่า 1,000 กิโลเมตร
โอ้โห
ก็เลยจะต้องทำการเอามันขึ้นเครื่องบินเพื่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกบ
น่ารักมากนางพาแค่
น่ารักมะ ใช
นางพากบขึ้นเครื่องเลยนะ
่ นางพากบขึ้นเครื่องเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลเลยแล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะก็เนี่ยแหละก็ได้รับการรักษาแผลก็หายแต่ก็ยังเป็นแผลเป็นแล้วก็พอหายดีรู้สึกว่าใช้ชีวิตได้แล้วเขาก็เอามันไปปล่อยตามธรรมชาติเหมือนเดิมเป็นเรานะรักษาขนาดนี้เลี้ยงไว้เองดีกว่า
โอ้โห
ไม่ปล่อยแล้ว
บินใช้เครื่องต้องบินไป1,000 กิโลใช่ไหมอุ้ยหลายบาท
1,000 กิโลเนี่ยคือกรุงเทพเชียงใหม่ก็700โลถ้าคือไกลไปกว่านั้นอีกอะ
ใช่ โอ้โห
ลงทุนมาก
ต้องใจบุญมากๆพูด
ใช่เลย
ถึงขนาดนี้แล้วนี่คือเป็นเรื่องสัตว์นะคะของคุณมาถึงเรื่องของอีฉันก็เป็นเรื่องสัตว์บ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่เป็นภาพของหมีขั้วโลกตัวหนึ่งค่ะที่ถูกจับออกมาขังไว้ใน
ค่ะ อือหือ อือหือ
กรงกระจกภายใน แกรนด์วิลล์อควาเรียมที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะในเมืองกวางโจวมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนค่ะเขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็เรียกร้องให้มีการปล่อยเกิดืขึ้นนะเพราะอะไรคะมันเพราะอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเมื่อมีคนเห็นเนี่ยนะคะเขาก็ต่างโพสต์คลิปนี้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาเพราะว่าศูนย์การค้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นรูปนี้นะคะเขานำหมีขั้วโลกเนี่ยมาไว้ในกรงกระจกหรือว่าในเอาง่ายๆเหมือนืในกระจกเนี่ยให้คนถ่ายรูปให้คนมาใช่ไหมคะแล้วก็ปรากฏว่าชะตากรรมของมันดูน่าสงสารมากค่ะเพราะว่าดูสภาพที่เป็นอยู่แล้วดูลักษณะหน้าตาดูอะไรเงี้ยคือมันไม่เอื้ออำนวยต่อการ
อ ม อือหือ อ ม มันไม่มีความสุขนะ
ใช่และเรื่องราวนี้นะคะก็ถูกตีแผ่โดยเว็บไซต์เซี่ยงไฮ้อิงส์ค่ะรายงานว่าคนรักสัตว์นะคะแห่ลงชื่อเรียกร้องให้ปิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งนี้ค่ะแต่ยังคงต้องการรายชื่ออีก 1.3 แสนรายชื่อหรือว่าประมาณ 130,000 รายชื่อเพื่อช่วยเหลือเจ้าหมีขั้วโลกตัวนี้และผองเพื่อน
โอ้โห
หมายความว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นี่นะคะตั้งอยู่บนพื้นที่ 58,000 ตารางเมตรบนชั้น 3 ของศูนย์การค้าค่ะเป็นศูนย์การค้าที่อำนวยความสะดวกหลายๆเรื่องเนี่ยนะคะมีทั้งศูนย์อาหารมีทั้งลานโชว์การแสดงแล้วก็ขายของที่ระลึกต่างๆเขาบอกว่าในนั้นเนี่ยก็ยังจะมีสัตว์อื่นๆอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกขั้วโลก
อือหือ ค่ะ อืม
มีวาฬเบลูก้า
นี่ไงเสือจิ้งจอก
แล้วก็มีตัววอลลัสค่ะเป็นต้นนะคะเขาบอกว่าต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่น่าเวทนาเอาง่ายๆเหอะดูแล้วมันไม่โอเคพื้นที่แคบๆสกปรกเต็มไปด้วยเศษอุจจาระและหนอนตัวอ่อนรวมถึงแมลงต่างๆมากมาย
อืม โอ้ยน่าสงสารดูจากภาพก็น่าสงสารจริงนะดูสินี่ไงหนอนเต็มเลยอะ
อยู่ในไหนเนี่ย
คือเหมือนแบบว่าคือปกติเราอาจจะเห็นพวกหมีขั้วโลกหรือนกเพนกวินอย่างบ้านเราอ่ะอยู่ในสวนสัตว์แล้วมันไม่มีปัญหาเพราะเขาดูแลแบบว่าสิ่งแวดล้อมของมันให้มัน
เออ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  ดีพื้นที่ดี
ใช่ คือให้มันเหมือนอยู่บ้านมันจริงๆแต่อันนี้มันเหมือนแบบทุกอย่างที่เขาจัดเตรียมมามันไม่ได้เหมาะกับมันอะ
ใช่ ถูกต้องค่ะอาจจะดูคับแคบไปด้วยนะคะก็หน่วยงานคุ้มครองสวัสดิภาพ
อืม
Animal Asia นี่นะคะก็ได้ออกมาเรียกร้องให้มีการปล่อยสัตว์เหล่านี้รวมออกสู่ธรรมชาตินะคะก็บอกว่ามีผู้ร่วมลงนามไปแล้วนะคะ 170,000 คนแต่ว่าตอนนี้ยังต้องการอีก 130,000 เพื่อดำเนินการ
อืม
จัดการในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบว่าเห็นด้วยแล้วก็ต้องการที่แบบว่าให้ยุติเรื่องพวกนี้นะคะสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ
animalasia.org นั่นเองค่ะ
ก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นคนจีนเท่านั้นนะคะก็คือทั่วโลกสามารถไปลงนามนะคะช่วยพวกสัตว์พวกนี้ได้นะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ฝากกันไว้แล้วกันเนาะถ้าเกิดใครไม่เห็นด้วยรีบไปลงชื่อ
ไม่จำกัด เนอ จริงค่ะ ด่วนๆเลยอีก 130,000 คนเท่านั้นเอง
ถูกต้อง เขาต้องการ300,000
อีก 130,000จ้ะ
โอก ไม่หมายถึงว่า170,000แล้วไงแล้วก็อีก130,000ก็เป็น 300,000 นะคะอ่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็หมดเรื่องราวของสิงห์สีสันไปแล้วนะคะในช่วงหน้าอย่างที่บอกไปเรามีแขกรับเชิญนะคะรับรองว่าจะต้องแบบว่าคุยกันแล้วแบบน่าสนใจแน่ๆเพราะว่าดิฉันต้องการอยากจะรู้ที่มาที่ไปของชื่อเพลง
เออ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกทางคุณเลยหญิงส้ม นี่แหละค่ะ
โอเคเดี๋ยวติดตามกันเบรกหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำแร่เพอร่า